ดูแพนด้าทุกคน เดินอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอยู่ไม่ยอมนอน ตาขวางเลยมองแม่ จะให้แม่คุยด้วยหรือเปล่า แพนด้าอารมณ์ไม่ค่อยดีทุกคน เหมือนแพนด้าผอมลงด้วยนะ แพนด้า แพนด้ามาทักทายเพื่อนๆหน่อยอะจุ๊บโอ้ยขึ้นนอนแล้ว อ้าวง่วงแล้วเหรอลูก อะจึง <laughs> นี่ยังไง นอนแล้วขึ้นนอนแล้ว นี่เหยียดขาแล้ว แต่งตัวนอนแล้วแพนด้าแต่งตัวนอนแล้วค่ะทุกคน ได้อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยทุกคนช่วงเนี้ย นั่งหงุดหงิดหงุดหงิดไม่ค่อยสบายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แม่ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบหรอก มีแต่บ่นแม่อย่างเดียวเลย บอกให้ทักทาย เอฟ ซี ก็ไม่ยอมทักทายแพนด้า แพนด้าครับ ด้า กินข้าวยัง ฮะ ไม่ได้คุยกันเรื่องอะไรกับแพนด้าหรอกทุกคน คุยเรื่องอาหาร คุยเรื่องอะไรแพนด้าไม่ค่อยนั่นหรอก เราคุยเรื่องเรื่องขนมสิ หูกลางเลย เดี๋ยว ถามแพนด้าสิ ด้า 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 เอาขนมไหมลูก ไม่สนเลย นางไม่สนเลย พี่มาไปไหนเนาะ แต่งตัวใหญ่เลย สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีวันหยุดครับ สวัสดีที่เข้ามาดูแพนด้านะ บางทีแพนด้าก็นอน แพนด้าแต่งตัว นี่เด็กๆนอนแล้ว นอนหิมะเห็นไหมคะทุกคน หิมะนอน ให้พี่ด้าดูน้องแพนด้าตัวแสบนุ่น ทุกคนเห็นไหม นี่ นี่ อาทิตย์สูงกันด้วยนะ ซานต้า กับน้องอลิส โอ้โห ถูกใจเขาล่ะ นี่ นี่คนชายเทวดาเนี่ย เหรอ ใช่ปะ สวัสดีบ้างหรือยัง อ่ะ คุยเสียงแจ๋วๆหน่อยดิเร็วแพนด้า ด้า โอ้ยเสียงดังๆหน่อยสิลูก ด้ากินขนมไหม กินปะ กินขนมไหมลูก กินไหม เอ้ย เลียปากแล้วพอคุยเรื่องขนม กินเปล่า <laughs> เอาไม่กินเหรอ เออ วันนี้ไม่อยาก น่าจะเจ็บตาแล้วเนี่ยแม่ไปซื้อยาหยอดตาให้เนาะเนี่ยดูตา น่าน่าจะไม่ค่อยสบายนะทุกคน เพราะว่าปกติแพนด้าจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้นะ ปกตินางก็จะซึมตลอดเลย แล้วก็ไม่ค่อยพูดด้วย บ่นอย่างเดียว ไม่ค่อยคุย ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ บ่น มีแต่บ่น บ่นแม่ด้วย เวลาแม่จะถ่ายรูปก็บ่น ถ่ายแค่หยิบกล้องโทรศัพท์มานี่แพนด้าบ่นแล้ว อืม ไม่ให้แม่ถ่ายเหรอ เหรอ เออ เราออกทีวีอย่างเดียว เหรอ โทรศัพท์นี่ไม่ให้ถ่ายเลย ทุกคนแพนด้าออกทีวีด้วยนะ มีใครได้ดูแพนด้าอยู่ในทีวีบ้างนะ แม่เคยลงคลิปอยู่นะ ด้าออกช่องอมรินทร์โน่น ใช่ไหมด้า เหรอ เออ แพนด้าออกช่องไทยรัฐด้วย ออกตั้งหลายช่องเนาะ แล้วด้าเนาะ เออ แพนด้าเป็นดาราดังเหรอ ดังไหม ฮะ ดัง โอ้ย เนี่ย ถ้าแพนด้าคุยเก่งๆนี่นะ แพนด้าจะได้ออกทีวีนะ ออกไหม หืม นะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดูแพนด้านะ ขอบคุณมากค่ะ